สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นกพามาชมเสื้อที่ร้านพี่สาวนะคะ อันนี้เป็นเสื้อหมักโคลนค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ เสื้อหลากหลายสไตล์ให้ ชมนะคะ แต่ว่าเสื้อหมักโคลนจะไม่มีครบทุกไซส์ทุกสีนะคะ เพราะเกิดจาก ผ้าหมักโคลนที่มีอยู่แล้วก็เอามาต่อๆกันค่ะ ดีไซน์เก๋ๆ อันนี้ก็จะเป็นผ้าลินินนะคะ ส่วนงานตรงนี้ก็เป็นงานผ้าทอมือนะคะ เป็นเสื้อแขนเลยค่ะ ลักษณะนี้ ถ้าแบบนี้เป็นผ้าบ้านเราจะมีทุกอะไรนะ ทุกไซส์ ทุกไซส์ ทุกสีนะคะ สามารถสั่งตัดได้ เสื้อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีโทนสีเหลืองที่ตอนนี้กำลังนิยมนะคะ มีเหลืองอ่อนแล้วก็มีนี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแขนบานๆกระดิ่งนิดนึงค่ะ สีฟ้าสี แล้วก็เหลืองอ่อนนะคะ เหลืองอ่อนนี่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นพาชมเสื้อนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ